ทำไมถึงต้องมาสร้างที่เชียงราย ทำไมต้องเป็นทำเลที่นี่ ชีวิตมั่นคงมากขึ้น เป็นโครงการที่ตอบโจทย์
สวัสดีค่ะพอดีหนูมีคำถามอยากจะถามอาจารย์นะคะว่าทำไมถึงเลือกสร้างบ้านโครงการจัดสรรที่นี่คะ
ทำไมถึงต้องมาสร้างที่เชียงรายใช่ไหมครับ ผมทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาสิบกว่าปีแล้วที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับเดินทางกลับมาดูแลพ่อที่ป่วยที่เชียงคำต้องบินมาลงที่สนามบินเชียงรายพอเรารู้สึกมาถี่มาบ่อยเออเชียงรายก็น่าสนใจนะประกอบกับมีลูกศิษย์ที่หลายคนนะลูกศิษย์ก็บอกว่าอาจารย์เชียงรายกำลังเติบโตน่าสนใจนะครับทีนี้พอเราจะมาทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอย่าลืมว่ามันส่งผลกระทบในแง่บวกค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้นสมมติว่าถ้าเราเป็นบ้านไม้บ้านแบบดั้งเดิมที่มุงสังกะสีอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมุงกระเบื้องความมั่นคงแข็งแรงมันก็จะสู้บ้านตึกบ้านปูนไม่ได้เราสร้างใหม่เป็นบ้านที่แบบทันสมัยนะครับเป็นการก่ออิฐฉาบปูนที่แข็งแรงถูกต้องตามหลักวิชาการก็ทำให้คุณภาพบ้านดีขึ้นการที่เรามาทำบ้านเนี่ยนะก็หมายความว่าคุณภาพความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ดีขึ้นนะครับอย่างที่สองนอกจากว่าชีวิตเขาดีขึ้นชีวิตเขามีความมั่นคงแข็งแรงแล้วเนี่ยตัวที่จะทำให้เกิดผลกระทบเชิงเศรษฐกิจของพื้นที่ก็มีมากขึ้นอย่างเช่นพวกเรามาซื้อที่เนี่ยที่ติดเมืองที่เป็นท้องไร่ท้องนาครับดั้งเดิมอาจจะไร่หนึ่งไม่ถึงล้านหรือไร่หนึ่งประมาณล้านเนี่ยนะครับแต่พอเกิดโครงการหมู่บ้านจัดสรรขึ้นปุ๊บเกิดมีคนขึ้นมาอยู่อาศัยปั๊บเนี่ยมูลค่าที่ดินขึ้นเลยนะครับมาที่เนี่ยที่ดินขึ้นไป สามสี่ เท่าตัวหมายความว่าเรากำลังสร้างความมั่งคั่งนะครับสร้างผลกระทบเชิงบวกนะฮะสร้างภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นให้กับพื้นที่ตรงนั้นหมายถึงว่าพื้นที่ตรงนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้คือเหตุผลในการที่เรามาลงมาสร้างตัวนี้ประกอบกับเชียงรายเนี่ยก็คือบ้านเกิดผมเกิดที่อำเภอเทิงเราถือเป็นการตอบแทนแผ่นดินเกิดนะครับการที่เรามาสร้างความเจริญรุ่งเรืองมาสร้างความมั่นคงแข็งแรงสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะทำเอาความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยมาให้กับทางพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่เรามีความผูกพันเนี่ยอันนี้คือเหตุผลหลักว่าทำไมเราเลือกที่จะมาสร้างที่เชียงราย
แล้วทำไมถึงมาเลือกทำเลที่ตรงนี้คะมีอะไรพิเศษไหมคะ
ทำไมต้องเป็นทำเลที่นี่ย่านเด่นห้านะครับแถววัดใหม่หน้าค่ายนะครับก็ต้องตอบตามตรงว่าปกติโครงการเนี่ยเขาจะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งทิศตะวันออกทิศตะวันตกเนี่ยซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ใกล้เมืองที่สุดกับกลายเป็นว่าไม่ค่อยจะมีโครงการที่เกิดขึ้นนะฮะที่เป็นโครงการลักษณะจัดสรรถูกต้องตามกฎหมายพอเรามาดูที่แล้วโอ้มันก็ยังมีที่ว่างพอที่จะพัฒนาให้เป็นที่อยู่อาศัยและที่สำคัญที่อยู่อาศัยตรงนี้ก็คือความเงียบสงบมีลูกค้าคนหนึ่งเล่าผมฟังว่าทำไมเขาถึงมาเลือกที่เราเขาบอกว่าจริงๆก็อยากจะเลือกโครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่แต่ว่าพอเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่เวลาเข้าออกไม่ค่อยสะดวกที่นี่เขาบอกว่ามันเงียบสงบดีแต่ถามว่าเงียบสงบแล้วใกล้เมืองไหมใกล้มากนะครับที่นี่จะเป็นทำเลที่ใกล้เมืองมากเลยเราห่างจากตัวโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยแค่ประมาณสามกิโลเศษๆนะฮะดังนั้นจึงเป็นโครงการที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับใครที่จะทำงานอยู่ในเมืองหรือว่าพาลูกไปเรียนโรงเรียนที่มีชื่อในจังหวัดเชียงรายแล้วก็อยู่ใกล้ แหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะฮะอยู่ใกล้ตลาดนะครับอยู่ใกล้แหล่งความเจริญเนี่ยนะฮะก็เป็นทำเลที่น่าสนใจ แต่ที่สำคัญคือมันไม่พลุกพล่านมันไม่วุ่นวาย เดิมเป็นเป็นทุ่งนาที่ติดเมืองมากที่สุดแล้วนะตรงนี้ที่เราเลือกเนี่ยเราตอบโจทย์ความเป็นอยู่ที่อยากจะอยู่แบบเงียบสงบใกล้ใจกลางเมือง มีความสะดวกสบายทุกอย่างเป็นที่มาของการเลือกทำเลตรงนี้นะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
แล้วถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในโครงการเนี้ยมีวิธีไหนบ้างคะ
ถามว่าอยากจะเป็นเจ้าของมีวิธีไหนบ้าง โครงการของเราเนี่ยนะจริงๆสนับสนุนให้คนมีบ้าน เพราะการมีบ้านเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงสะสมทรัพย์เอาไว้ให้กับลูกหลานในอนาคตด้วยนะครับณวันนี้ท่านพร้อมแค่ไหนก็ลองมาคุยกันดูนะครับวิธีที่หนึ่งก็สามารถที่จะกู้กับธนาคารได้นะครับทางโครงการเนี่ยมีทีมมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องพวกนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะฮะพวกเราดูให้หมดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารพร้อมให้บริการเต็มที่นะครับอีกแบบหนึ่งนะฮะไม่มั่นใจว่าจะกู้ธนาคารผ่านไหมด้วยเรื่องของแหล่งที่มาของรายได้จะมาจากต่างประเทศหรือมาจากหน่วยงานอื่นๆลักษณะเนี้ยนะครับมาปรึกษาหารือได้นะครับเพราะว่าทางโครงการให้ท่านสามารถที่จะผ่อนตรงกับโครงการหรือว่าคุยกันโดยตรงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสดหรือผ่อนทางโครงการยินดีให้บริการแล้วก็ให้เงื่อนไขพิเศษสำหรับทุกท่านที่สนใจเข้ามาคุยกันที่โครงการนะครับ
แล้วบ้านที่เนี่ยสวยมากเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของแต่ว่ารายได้ไม่เยอะพอจะมีวิธีไหนบ้างคะ
จริงๆรายได้เนี่ยมันก็เป็นหัวใจหลักสำคัญในการที่เราจะเป็นเจ้าของบ้าน แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะถ้าเราอยากได้บ้านนะครับแต่ว่ารายได้เนี่ยยังไม่ถึงมันมีวิธีการเช่นถ้าเราจะกู้ธนาคารเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยทางธนาคารก็มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่อลุ่มอล่วยพอสมควรนะครับเช่นการกู้กู้ร่วมหรือว่าเราอาจจะรายได้ก้อนประมาณหนึ่งเราก็อาจจะเอาแฟนนะฮะสามีภรรยาเป็นพี่น้องนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ในบางท่านเนี่ยพ่อแม่ที่เกษียณอายุแล้วนะครับอย่างลูกค้าที่โครงการเนี่ยก็มีพ่อแม่ที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมากู้ร่วมได้นะครับโดยที่เราจะยึดอายุของผู้กู้เป็นหลักครับดังนั้นการที่เรามีรายได้น้อยเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ได้เลย เพราะว่าเราสนับสนุนให้ทุกท่านเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับมีความมั่นคงในครอบครัวในชีวิตนะครับก็ลองมาปรึกษาดูนะครับเดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายเลยนะผู้หญิงผู้หญิงก็สามารถกู้ได้นะครับผู้ชายผู้ชายก็สามารถกู้ได้และมีคนกู้แล้วด้วยนะก็สามารถที่จะผ่านในเงื่อนไขตรงนี้นะครับเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับ